รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ TiewNaiDee ครับ วันนี้เที่ยวไหนดีนะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนครับ แต่วันนี้เที่ยวไหนดีจะมารีวิว สี่สิบแปด ชั่วโมงของการฉีดวัคซีนของผมครับ ซึ่งผมฉีดวัคซีนนั้นได้คิวของวันที่สอง เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามได้ในคลิปนี้อย่างละเอียดเลยครับ ตอนนี้ครับก็มานั่งรอที่จะขึ้นไปฉีดยาด้านบน ก็วันนี้ช่วงเช้าคนก็พอสมควร ก็ทำคิวแล้วก็มีโหลดแอปมาเพื่อจะเตรียมตัวในการฉีด แต่ว่าวันนี้ผมได้ฉีดของแอสตรา แต่ก็จะมารีวิวว่าแอสตรานั้นฉีดแล้วมันเป็นยังไง หลังจากนี้ตามไปก็ตอนนี้เปลี่ยนที่นั่งแล้วครับ ขึ้นมาข้างบนในอาคาร ก็เตรียมที่จะวัดความดัน ชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดส่วนสูงครับ ก็ขึ้นมาบนนี้ก็เริ่มตื่นเต้น ปกติไม่เคยเอาตัวเองมาฉีดวัคซีนไงนะ ก็เลยแบบ ก็เลยแบบรู้สึกตื่นเต้น ทุกทีก็ไปบริจาคเลือดก็คือแบบชินไง มารอบนี้ก็คือมาฉีด พาตัวเองมาเจ็บอะ <laughs> มาฉีดวัคซีน ตุ้มๆต่อมๆ ตื่นเต้นนิดหน่อยปวดฉี่นะ ใกล้ละใกล้ละ ไป ไปดีกว่า
ไหม
ได้เลย
ไปเคลียร์กันเองนะฉันรักนะ
ครับ
เสื้อเลยจ้าเฮ้ยเดี๋ยวจะฉีดเองเปล่าวะยานี้ฉีดเองไหมเผื่อมีความแค้นส่วนตัวอะไรกันได้ได้อ่านิดนึงไม่กลัวเข็มนะ
ครับ
เฮ้ยมีป้ายเดี๋ยวก่อนป้ายอยู่นู่นยังไม่เล็งเลยอ่าห้ามทำหน้าเอเค
โอ้มือเบาจังครับ ไม่ค่อยรู้สึกเจ็บ <laughs> ไม่แน่รู้นะ ตึก ครับขอบคุณครับ
สังเกตอาการได้ในครึ่งชั่วโมงจ้า
ครับ ตอนนี้ก็ อุ้ย ฉีดเรียบร้อยแล้วครับ ไปตอนสิบโมงสี่นาที ก็รอสังเกตการณ์อีกครึ่งชั่วโมงประมาณสิบโมงสามสิบสี่
บ้า
ใช่ป่ะ
ฉีดตอนเก้าโมงนี่สามสี่ครบเวลา
อ๋อ ฉีดฉีดตอนเก้าโมงสามสิบสี่ ครบเวลาสิบโมงสี่นาที ตอนนี้ฉีดยามา เบลอมาแล้ว <laughs> รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อย
ได้ไหม
อากาศเย็น รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อย แล้วก็ ก็มารอดูครับ หลังจากฉีดไปแล้ว คืนนี้ เราจะผ่านมรสุมของความเป็นไข้
รีวิวเดย์หนึ่ง
หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะบอกให้ว่าวันแรกของการฉีด เป็นอย่างไร อย่าลืมติดตาม กัน ต่อไป ก็ ตอนนี้นะครับ เวลา สิบโมงเจ็ดนาทีนะครับ ก็ ครบเวลา สามสิบนาทีแล้ว ตอนนี้รู้สึก ร่างกายโอเคมาก ไม่ได้เป็นอะไร ก็ปกติดี ผ่านไปครึ่งชั่วโมง ก็เดี๋ยว ต้องรอดู วันแรกของวันนี้ครับ ที่เราฉีดกันไป ตอนเก้าโมงสามสิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงจากนี้ไป จะเป็นยังไง นู่น คนดูแล
ก็ลืมถ่ายตอนกิน
ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงครับ กินข้าวประมาณเที่ยง ช่วงเที่ยง ข้าวเที่ยง ตอนนี้กิน เกาเหลา กับข้าวไปแล้ว ปกติเนี่ย มันก็ไม่ได้น้อยนะ แต่รู้สึกยังหิวเลย <laughs> เออจริงๆ รู้สึกท้องหิว ยังไม่อิ่มอ่ะ ไม่เยอะกินข้าวจานกับเกาเหลาแล้วนะ เออ น่าจะเป็นอาการแรกว่ะ รู้สึกกินข้าวไม่อิ่ม
ที่มีคนบอกว่าจะหิวอะเหรอ
เออ กินข้าวไม่อิ่มอ่ะ เหมือนเราต้องการกินเยอะ กว่าปกติ เริ่มแล้วอาการที่หนึ่ง ตอนประมาณบ่ายโมง สามสิบนาที ติดตามต่อไป ตอนนี้เวลาประมาณ หกโมงสามสิบเจ็ดนาทีครับ มาอัปเดตอาการตอนนี้ก็คือ ผมเริ่มมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวครับ เริ่ม ไม่เนื้อไม่ตัวเล็กๆน้อยๆนี่คืออาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของค่ำคืนนี้ก็ได้แต่ตอนนี้เวลาผ่านไปจากนั้นประมาณแปดชั่วโมงหลังจากฉีด ครั่นเนื้อครั่นตัวแล้ว ไม่รู้เป็นยังไงครับคืนนี้ <sighs> ลุ้นกันไป ลืมบอกไปครับว่าผมหลังจากฉีดเวลา เก้าโมงสามสิบสี่นาทีจนเวลาครบครึ่งชั่วโมงครับผมก็กินยาพาราไปประมาณ สิบโมงเช้าครับเพื่อ ป้องกันครับดักไว้ว่าไม่ให้มันเป็นไข้ครับแล้วก็กินทุกสี่ชั่วโมงนะครับไปเรื่อยๆครับหลังจากนั้นที่ผมบอกไงว่าหกโมงเรียบร้อยแล้วครับ จนเวลาผมกลับมาครับอาบน้ำครับนั่นต้องบอกก่อนว่าเป็นหายนะจริงๆครับเพราะหลังจากหกโมงที่ผมบันทึกไปเริ่มครั่นเนื้อครั่นตัวเนี่ยอาบน้ำสามทุ่มครับ หนาวสั่นครับ รู้สึกว่าไข้นี่ขึ้นเลยครับเพราะว่าเราสังเกตได้จากว่าตัวเรานี่ร้อนรุ่มไปหมดทั้งตัวเลยครับ จนเวลาสี่ทุ่มก็กินยาไปทุกสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็ตื่นกินยาไปเรื่อยๆ และก็เริ่มเช็ดตัวครับตั้งแต่เวลาสี่ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนตีสองตีสี่เรื่อยมาครับแต่จุดที่พีคมากสำหรับผมคือ ร่างกายมันเริ่มร้อนตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนครึ่ง จนถึงประมาณตีสี่ครับต้องบอกกันว่าเช็ดตัวบ่อยมากซึ่งเวลานี้นะครับต้องบอกว่า คนที่ฉีดต้องมีเพื่อนหรือว่าคนคอยดูแลช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยรู้สึกว่าร่างกายเราจะร้อนมากๆจนแบบต้องเช็ดตัวตลอดจริงๆเพื่อต้องขับความร้อนออกจากร่างกายครับแต่ใครที่เคยเป็นไข้ครับ ความร้อนที่เกิดจากที่เราฉีดวัคซีนเนี่ยจะต่างกับที่เรานะครับ ฉีดที่เราเป็นไข้หวัดเนื่องจากว่าถ้าเราเป็นหวัดหรือว่าเป็นไข้นะครับความร้อนที่เกิดจากร่างกายเราจะเหงื่อออก แต่ฉีดวัคซีนเนี่ยสำหรับผมนะครับ ผมเหงื่อไม่ออกแต่ร่างกายใต้ผ้าห่มเนี่ยมันร้อนมากแต่เราก็รู้สึกหนาวถ้าเราเอาตัวออกจากผ้าห่ม นั่นคืออาการของผมครับ แย่มากๆครับจนเวลาผ่านมาถึง ตีสี่และหกโมงเช้าก็ตื่นมาครับ
จริงตอนแรกมันเป็นตวัดแต่ว่า พอพอไปคีบแล้ว จังหวะสุดท้ายมัน
สวัสดียามเช้าครับ <coughs> ผ่านไปแล้ว ยี่สิบสามชั่วโมง เมื่อคืนหนักหน่วงมาก เช้าวันนี้ก็ ยังปวดหัวอยู่ มึนหัวนิดหน่อย แต่ก็ เหมือนไม่ค่อยมีแรง แย่เลย เมื่อคืนหนักหน่วงมาก
ตอนนี้เวลา สิบโมงครึ่งครับ ผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากฉีดวัคซีนแอสต้า ตอนนี้รู้สึกปวดหัว แต่ไม่มีไข้ ตัวไม่ร้อน แต่ปวดหัว แล้วก็เพลียๆ ไม่รู้ว่าจะดีขึ้นตอนไหน ไปนอนต่อละ
จนมาตกเย็นของอีกวันหนึ่งครับอาการปวดหัวพอตกกลางคืนครับอาการปวดหัวมันมากขึ้นกว่ากลางวันครับซึ่งคงจะคล้ายอาการของอาการที่มันจะเป็นเกี่ยวกับไข้หวัดอย่างแน่นอนครับแต่ว่าผมก็ยังกินยาอยู่นะครับกินยาทุกสี่ชั่วโมงเพื่อบรรเทาอาการปวดและอาการลดไข้อยู่ตลอดเวลาทุกสี่ชั่วโมงจริงๆนะครับจนเวลาประมาณกลางคืนครับกินข้าวก็ยังปวดหัวจนกินข้าวเสร็จกินยาแล้วนอนอีกคืนหนึ่งครับ
ผ่านไป สามสิบห้า ชั่วโมงครับ วันนี้ตอนเย็นอาบน้ำได้ สบาย แต่ยังมีอาการปวดหัวอยู่เป็นระยะระยะ แล้วก็หนักหัวมาก เกิดอารมณ์แบบอยากนอนตลอดเวลา แต่ว่าน่าจะไม่มีไข้ เพราะเมื่อกี้อาบน้ำไม่หนาว ผ่านไปแล้ว สามสิบสี่ ชั่วโมง อาการยังไม่หายขาดครับ จะรอดูว่าจะกลับมาปกติตอนเวลากี่โมง ติดตามนะครับ
จนเช้าของอีกวันคือวันที่สี่ครับ ร่างกายกลับมาปกติครับ ไม่มีอาการเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว ไม่มีอาการปวดหัว และก็ไม่มีไข้ครับ กลับมาปกติ ซึ่งวันนี้ครับ เป็นเย็นของวันที่สี่ที่ผมบันทึกเทปนี้หรือคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆ ซึ่งเวลานี้ร่างกายผมกลับมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็น สี่สิบแปด ชั่วโมงที่เราต้องอดทนอย่างมากครับ หลังจาก สี่สิบแปด ชั่วโมงที่มันผ่านมา ต้องบอกก่อนว่า โอ้โห ร่างกายกลับมารู้สึกดีครับ แต่ สี่สิบแปด ชั่วโมงนั้น เป็น สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ต้องเตรียมตัวเตรียมใจอย่างมากครับ แต่มีสิ่งหนึ่งครับที่ยังหลงเหลือครับ ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอย่างที่ผมบอกไปก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังเหลือคืออาการปวดแขนครับ คือต้องบอกก่อนว่าหลังจากที่มันไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ที่ฉีดแขนก็ไม่ปวด แต่ตอนนี้ผมเหลืออยู่คืออาการปวดแขนครับ คือถ้าแขนปกปกติอย่างเงี้ยโอเคไม่ปวด แต่ถ้าเกิดเรายกแขนอย่างนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ครับ โอ้โห เราปวดแขนมาก ปวดคล้ายๆกับโดนคนชกแขนนะครับ เคล็ดเคล็ด เคล็ดเคล็ดปวดปวดกล้ามเนื้อ เพราะว่าจากการที่สืบถามสอบถามไม่ใช่สืบถามสอบถามแล้วนะครับ ก็คือเขาฉีดยาเข้าไปในกล้ามเนื้อเราเนี่ยนะครับ มันทำให้กล้ามเนื้อตรงนี้เรารู้สึกแบบระบม นะครับ ระบมบริเวณนี้ ก็เลยทำให้เรายกแขนในตรงนี้ที่ใช้กล้ามเนื้อแขนเนี่ยนะครับ ปวดแขนสักนิดหนึ่งนะครับ และนี่ครับคือทั้งหมดของการรีวิวอย่างละเอียดของการไปฉีดวัคซีนแอสต้าเซเนกาเข็มที่หนึ่งของผมครับ หากเพื่อนชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เที่ยวไหนดี ผมและ ซี อี โอ จะได้ไปเที่ยวให้เพื่อนๆได้หลายๆที่ครับ นี่ครับ ถ้าเจอโลโก้นี้ที่ไหน กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และถ้าเกิดเห็นสติกเกอร์ที่นี่นะครับ คิดเลยเลยครับว่าเราไปมาแล้วครับ วันนี้ลาไปก่อนครับกับเที่ยวไหนดีไดอารี่การท่องเที่ยว ที่ไหนดีเราไปเที่ยวกัน ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย